แก๊สต้ม
ยำวุ้นเส้นที่อยากจะกิน
แล้ว
ได้ไหม
เปิดแก๊สเปิดแก๊ส
ว้าว
เหมือนไม่ได้ อันนี้มากเลย เดี๋ยวมาปั๊มแป้ง ทุกอ่ะ บุ่มไปเลย
อืม
น้ำโรยมันเนียน
อืม
นิ่มยังเอามือจับจับไปดิ
ก็นิ่มแล้วนะ
น้ำมันในปั๊มด้วยแต่เดี๋ยว
อะไร
แก๊สต้ม อืม อืมอืม น้อยใช่ไหมอืม
ร้อย
หอม
กินจังเลย
เออนี่กินก้าไหนก้ายังไงนะ
อืม
กินไป
เหนื่อยข้าวจังเลย
กินเลยมั้ง
อืม
อืม กินเลย อืม
อืมว่าแล้ว
ต้องมีกล้วยอย่างนี้สักดวงหน่วยทำข้ามันจะท่าว่ามันไปที่ดูดควันนั้นว่างเว้งอัดคลิปว่างเว้งกับข้าวแสงดี
คือแบบชาติได้ ถือแบบชาติได้ไหมล่ะง่ายดี
นี่
ไม่ไหวแค่งง
นี่เป็น
พริกไทยดำ
ตายได้เนี่ย
ม้วนศูนย์ค่ะ
ฮะ
เออ
เออนะนี่
พริกไทยดำ
อืม
มีค่าจริงๆนะอันหยิบ9 30นะ
ผลิตทำไปแล้ว ได้แล้วมั้งเนี่ย เดี๋ยวสักนิดกัน
ล้างถ้วยกันนะต่อเดียว ว้า วันนี้เราจะยำวุ้นเส้นกันค่ะ แล้วก็ใช้เครื่องครัวที่เราใช้ไซส์ปกตินะคะ นี่ จานชามก็ปกติ ไซส์ปกติเลย เอามาทำเป็นบ้านของเล่นเด็ก นี่หม้อ ถ้าเป็นบ้านของเล่นเด็กจะประมาณนี้ ถ้าเป็นของจริงก็จะประมาณนี้
นึบๆเลย
แต่พัดเพชรคงจะทำไม่ได้นะ น่าจะฟุ้งมากเลยนะห้องนี้
เส้นมันเหลือพอง
ฟุ้งมากปะ
เอาได้แล้วมั้ย นี่ลองชิมเลย นี่นะ
ได้แล้วนะเปิดวะ
ดูว่ามันเย็นนิดไหม
เออ
เหม็นมันนั่นไหมคะ
ได้แล้ว
เวลายำมันเยี่ยวนะ
เนาะ โอ้ควัน
ครับ ยังได้แล้ว เปิดเปิด
บ่มไปเลย น้ำลายแตก
ใส่นี่เข้าไป ใส่จานนี้ก็ได้นะ
ยำวุ้นเส้นที่อยากจะกินมาหลายวันแล้ว
เส้นมันหมาปีนะ อย่างเส้นกึ่งหัวพอผมลืมไป
ใส่ปลาหมึก แล้วก็ใส่หมูสับ
เออร้อยเปรี้ยวๆนะ
อร่อยเนาะ
ร้อยเหรอ ร้อย
นี่ ยำวุ้นเส้น
ร้อยไหม
ยำวุ้นเส้นอร่อยมาก
ทำเป็นไหมพอดีเลยไป มันก็ดูร้อย เออ ร้อยไหม ไป ไปเรื่องนี้เอานี้ไป